เรื่องความเชื่อในศาสนา เป็นหลักการพื้นฐาน ในประเทศประชาธิปไตยนะครับ ที่ ประชาชนมีเสรีภาพในเรื่องของความเชื่อ ส่วนความเชื่อจะเป็นเหตุผลอย่างไร เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ความเป็นศาลเจ้าพ่อเสือ กับ ประสบการณ์ที่ผมมี เมื่อครั้งเป็นประธานสภา เขตสัมพันธวงศ์ หรือสภาเขตเยาวราชนั้น ก็เคยเจอข้อขัดแย้ง กับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในขณะนั้นคือ พลตรีจำลองศรีเมือง ซึ่ง ท่านมีนโยบายที่จะเก็บกวาดความสะอาด ในเขตเยาวราชจึงเกิดปัญหามาก เนื่องจากว่ามีศาลเจ้าอยู่ในเยาวราช ที่ตั้งอยู่ตามริมทางริมฟุตบาทเยอะแยะ ผมก็ได้คัดค้านในฐานะที่เป็นตัวแทนในเวลานั้นว่า ศาลเจ้าเหล่านั้นเป็นความเชื่อ ในชุมชนที่ มันเกิดขึ้นก่อนถนน เมื่อพัฒนาถนนขึ้นมา ศาลก็ย้ายไม่ได้ ท่านจะเห็นนะครับแถวตลาดน้อย จะมีศาล ตั้งอยู่ตามฟุตบาทเต็มไปหมด วันนี้ผมมาที่ศาลเจ้าพ่อเสือในลอสแองเจลิส ใครที่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าพ่อเสือที่กรุงเทพ ก็จะเห็นว่าเทวรูป ที่เราเรียกว่าตัวเหล่าเอี้ย ตัวเหล่าเอี้ยคือเจ้าพ่อใหญ่ นะครับเจ้าพ่อองค์ใหญ่ ตามความเชื่อใน ศาลเจ้าพ่อเสือในกรุงเทพนั้น เชื่อว่าสร้างกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3และมีการปรับปรุงในรัชกาลที่5ในศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ ก็มีเทวรูปที่จำลองความเชื่อ มาจาก ศาลเจ้าพ่อเสือในกรุงเทพเหมือนกัน แต่ความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อที่เชื่อมโยงกันระหว่างชาวจีน และก็ คนไทย แม้จะมาอยู่สหรัฐอเมริกา ก็ ยังมีการเชื่อมโยงความเชื่อเช่นเดียวกันนี้นะครับ เครื่องเส้น เครื่องเสี่ยงทายใบเซียมซี ทุกอย่างอยู่ในกรอบวิธีคิดเดียวกัน แต่สำหรับศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ ดูจะมีความเป็นไทยมากหน่อยนะครับ มีป้ายที่ บอกเป็นภาษาไทยเลย นะครับ มีคุณเกษมเป็นเจ้าหน้าที่ดูแล ที่ศาลเจ้าพ่อแห่งนี้ ภายในบริเวณศาลเราจะเห็นนะครับ มีเสาหินแกะสลักรูปมังกร ตั้งเด่น อยู่คู่กัน ความเป็นเสาหินแกะสลัก แท้เช่นนี้ก็ ทำให้ศาลเจ้าพ่อเสือ ดูจะมีความขลัง ตามความเชื่อมากขึ้นอีก ได้รับทราบว่า ตัวองค์เทวรูปก็ดี ที่เรียกว่าตัวเหล่าเอี้ยนั้น ก็นำมาจากเมืองจีน ก็คล้ายๆวัดไทยใน อเมริกาแล้วครับ ถ้า วัดไหน เชื่อพระองค์ไหนก็จะมีพระพุทธรูป จาก จำลองจากวัดนั้น
อันหนึ่งวันนั้น
มาอยู่ที่อเมริกา เช่น
ขอบคุณค่ะ
เจ้าพ่อหลวงพ่อโสธร หรือพระพุทธชินราชอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ใกล้เคียงกัน
เอาเบอร์โทรศัพท์ผมมา
เออ
คุณไม่ต้องเขียนเลย